เรื่องยกของหนักและยกไม่ถูกวิธีนั้นรายการ2นาทีมีคุณค่าเคยนำตัวอย่างผู้ป่วยที่พลาดท่ายกของหนักแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่มาเสนอไปบ้างแล้วเพราะเส้นประสาทถูกหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับ คราวนี้ถึงคิวของคุณสุภัทราซึ่งทนปวดหลังมานานกว่า10ปีเพราะต้องยกของหนักเป็นประจำจึงคิดเพียงแค่ว่าปวดหลังธรรมดาไม่รุนแรงแต่หลังจากไปให้แพทย์ตรวจแล้วพบว่ามีสาเหตุจากการที่หมอนรองกระดูกสันหลังแตกไปทับเส้นประสาทเรื่องก็เลยจบลงด้วยการผ่าตัด
เราก็ได้ตรวจคนไข้ด้วยวิธีตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็พบว่าหมอนรองกระดูกสันหลังคือข้อสุดท้ายของกระดูกสะเอวนั้นได้แตกกดทับเส้นประสาทในผู้ป่วยรายนี้เราเลือกการรักษาด้วยวิธีเรียกว่า endoscope
วิธีผ่าตัดแบบ endoscope หรือศัลยกรรมนำร่องส่องกล้องผ่าตัดนี้เป็นวิธีที่โรงพยาบาลรามคำแหงนำมาใช้รักษาผู้ป่วยมา 2-3 ปีแล้วเพราะเห็นว่าเป็นวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงของอาการบาดเจ็บซึ่งอาจเกิดขึ้นกับเส้นประสาทไขสันหลังในระหว่างการผ่าตัด
เราพยายามที่จะผ่าตัดให้แผลเล็กนะครับก็คือการใช้กล้องส่องเข้าไปนะครับซึ่งกล้องก็ขนาดประมาณ4 มิลนะครับแผลก็3 มิลกว่าที่เรา เจาะเข้าไปแล้วเอากล้องส่องเข้าไปแล้วก็ไปคีบหมอนที่แตกออกครับ
รู้สึก ดีใจและสบายใจขึ้นกว่าผ่าใหญ่นะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเขาผ่ากันแล้วมันเป็นคืบเลย <laughs> รูเท่าไม้จิ้มฟันก็ดีเหมือนปกติเลยค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวไกลส่งผลให้ศัลยกรรมนำร่องส่องกล้องผ่าตัดแบบแผลเล็กเข้ามามีบทบาทในการเอื้อประโยชน์ให้แพทย์รักษาอาการที่เกิดจากโรคหมอนรองกระดูกสันหลังให้กับผู้ป่วยได้สะดวกกว่าแต่ก่อนทั้งยังลดเวลาที่ต้องพักฟื้นหลังการผ่าตัดกับลดขนาดของบาดแผลที่เคยยาวเป็นคืบให้เหลือ3 มิลลิเมตรเหมือนกรณีของคุณสุภัทราค่ะ